เล่นไหมเล่นไหม พักปลูกผัก ไม่ได้เข้าเกมเลยนะ ไม่ได้เข้าเกมแบบเลยอะ เสียงเกมมีไหมเนี่ย โอเค
ไปละ
รีบไปไหนล่ะ อยู่กับพี่ก่อนรีบไปไหน ขอบคุณใจส้มครับ คิดถึงกันไหม ไม่มาหลายวันเลย
สวัสดีครับ แม่แจนนี่
สวัสดีครับเอานี่ รู้สึกไหมว่าเหมือนพี่อ้วนขึ้นปะวันนี้โดนหมอดุด้วยแหละว่าอ้วนขึ้น คุณหมอดุ
จะไปคุยกับแฟนต่อ
โอ้ย
มอร์นิ่งครับพี่
สวัสดีครับน้องปอ น้องปอวันนี้พี่โดนหมอดู ว่าพี่อ้วนเกินไป ฟ้องทุกคน
แอด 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 สวัสดีครับ ปอ
ไม่รู้ฟ้องทุกคนแล้วทุกคนจะยิ่งว่าหรือว่า
ไปละละ
<laughs> พี่ไปไหนอะน้องเปรมไปแล้วใครจะกดใจให้พี่อะโอ้
แอดราเปแพดคอนบูนมอร์นิ่งครับ
น้องเปรมไปแล้วใครจะ โอ้ยรับไปสิ
พี่ไปทำอะไรมาครับ
กิน <laughs> เหมือนหมอเปลี่ยนยา
ดูไม่เห็นอ้วนเลยครับ กินแซบเกินหรอ
ใช่เหมือนหมอเปลี่ยนยาแล้วแบบความอยากอาหารมันแบบ สูงมากอะ มันเยอะเกินไปอะ
เพื่อนโชวี่กดใจ
เพื่อนโชวี่กดใจไหมอะยังไม่มีใครกดใจให้เลย ปอทำงานหรือเปล่าวันนี้ ทำงานหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> กดอะไรไม่ถูกเลยงงมาก กลับมา
กดให้ละหนึ่งใจ
กลับ ตั้งใจเนอะโอ้โหสวัสดีค่ะพี่ชัย อะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ <laughs> ไม่ได้ทำนานงงไปหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้าน้องสาว
สวัสดีค่ะพี่ชัยสวัสดีนะคะ โอ้ยกดไม่เป็นหมดแล้วลืมไปหมดแล้วต้องทำยังไงนะแป๊บนึงนะทุกคน งงไปหมด ฮ่า ช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีอะไรขายมั่ง เฮ้ยมีของมาใหม่ด้วย ขายไปขายไปเลยทุกอย่าง หายไปนานเลยอ่ะหนูหายเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
ผมทำงานก่อนนะพี่
โอเคครับปอ เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่อาจจะได้ไปเที่ยวปาจีนนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่อาจจะได้ไปเที่ยวปาจีนนะ
งานเข้าเดี๋ยวกลับผมไปเล่นด้วย
ได้เลย
อะไรติดที่แก้มพี่อะอ๋อครีมบูสบูส
เออไอครีมบูสบูทนี่คืออะไรอ่ะ มาอธิบายหน่อยดิ มาใหม่อะพี่ตามไม่ทันละครีมบูทบูทนี่คืออะไรอะ
ไม่บอก
ไม่บอก
หนีพี่ทำไมคืนก่อน
หนีพี่ทำไมคืนก่อน <laughs> ทำไมเห็นน้องเห็นน้องอ้อนเหรอ เห็นน้องอ้อนเหรอ หรือยังไง น่าจะน่าจะแอดมินน้องเล่น น่าจะแอดมินน้องเล่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น้องไม่ได้ on เกมเลยน้องนอนเร็วมากค่ะพี่ น้องนอนแบบสามทุ่มอ่ะ น้องนอนแบบสามทุ่มอ่ะ
ชวนแล้วกดเข้าแล้วกดออกเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> น่าจะเป็นน้องแอดมินหนู น่าจะเป็นน้องแอดมินหนู สงสัยสงสัยไม่กล้าเล่นด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ้ยทำไมให้ไม่ได้อ่ะ หรือ favorite ไว้เหรอ อ๋อ ใครเข้ามาเอ่ย เอาพี่ไปพี่ติดไฟว้าวมีอะไรขายมั่ง มีอะไรขายมั่งเฮ้ย น้องภูมิ น้องภูมิเป็นตัวอะไร น้องภูมิน่ากลัวมาก น้องภูมิ เป็นตัวติดจรวด แป๊บนึงนะทุกคน ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดใจส้มให้ด้วยนะคะ กำลังงง แป๊บ นะ ไปซื้อ
กดใจหนึ่งพันให้ละ
กดใจหนึ่งพันให้แล้ว ใช่หรออุ้ยขอบคุณครับน้องเปรม อ้าว ซื้อไม่พอ
ไปละแฟนตาม
อืม ไปแล้วแฟนตาม ผมมี candy สองต้นครับ หาแลก candy สองต้นหาแลก
คุยอยู่คนเดียว
คุยอยู่คนเดียว ฮะ ใช่หรอ เดี๋ยวนะ ไม่ดิดหรอ โหล ไม่ได้ยินเสียงเบานี่อ่ะ แป๊บนึงนะ sorry เดี๋ยวพี่ดูก่อน อะไรผิด พลาดตรงไหนอีกแล้ว แป๊บนึง เออ ทำไมไม่ได้ยินเสียงนะ แป๊บนึงนะ
แต่
ราชินีผึ้งกับจิ้งจอกแลกผีเสื้อได้ไหมครับ ไม่แน่ใจเลยครับ เดี๋ยวนะ เออ มันตั้งค่ายังไงแล้วนะ พี่ลืมอ่ะ ทำไมฉันพูดคนเดียวล่ะ พูดคนเดียว พูดคนเดียวเกิดอะไรขึ้น ไปเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่า ฟึบ ฮัลโหล ได้ยินยัง ฮัลโหล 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 บาวนี่ได้ยินยัง เอ๊ะ
แต่ถ้าเพื่อนโชวี่มาตอนนี้
เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงใครเลย แป๊บนึงนะ อืม อืม
ผมจะอยู่ตน
ผมจะอยู่ต่อ เพื่อนเบลนี่อยู่ไหน
ผมจะอยู่ต่อ
เออ แป๊บนึงนะ โอ๊ย อะไรอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์ไม่กี่วันมั่วซั่วไปหมดแล้ว อ้า ทำไมอ่ะ ตั้งค่า ตั้งค่า เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ผมทำอะไรลงไปครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย แต่มันมีไฟเขียวขึ้นนะ เออ ตั้งค่าเสียงและวิดีโอ ฮัลโหล นี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอืม
ในดิสไม่ได้ยินครับ
นั่นน่ะสิ ในดิสไม่ได้ยินอ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยังเบาอยู่
แต่ได้ยินแล้วใช่ไหม
ได้ยินแล้ว
เออแล้วในไลฟ์ได้ยินไหมอ่ะได้แล้วอ่ะได้แหละได้ที่แปลว่าได้ได้ยินเสียงน้องนัดแล้วโอเคงงไปหมด
ในไลฟ์ชัดเจน
โอเคครับขอบคุณครับไม่ได้ไลฟ์นานเห็นไหมไม่ได้ไลฟ์นานก็คืองงไปหมดแล้วครับชีวิต
โอ้ยเจ็บคอ
ไม่ได้ยินละ
ไม่ได้ไลฟ์นานงง <coughs>
ฮะไม่ได้ยินแล้วจริงเหรออุ้ยอย่าแกล้งพี่
ยอ
แม่เจนนี่เบามากอ่ะ
สิ จริง <laughs> งงอ่ะไม่
โอ้โหยเออ
แล้วแบบแค่ไม่ได้ไลฟ์เองทำไมมันเซตอะไรงงไปหมดเลยอืมคอมก็คือไม่ได้เปิดเลยนะ
เบาจนแทบไม่ได้ยินเลยแม่เจนนี่
เสียงเบามากเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออเสียงในดิสเบาเหรอทำไงดีอ่ะเสียงในดิสเบา
คือแบบผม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 แบบ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วแต่ไม่รู้พี่วันนี้จะได้ยินเปล่า
ได้ยิน ได้ยินไหม
เสียงเบาอ่ะนัด
แต่จันได้ยินเสียงทุกคนฉันเสียงนัดชัด
เสียงผมเหรอ
ไม่เสียงแม่เจนนี่อ่ะ
แจ๋วมาก เบาไหม
เสียงอย่างเบาเลย
เบายังเบาอยู่อีกเหรอ
ใช่ครับผมปรับสุดแล้วก็ยังเบาอยู่แม่เจนนี่
อ่า
ไปละเดี๋ยวแฟนดุ
โอเคครับน้องเปรมมันมันน่าจะดัง
มีแฟนวะตอบให้อ่ะ
เออ
อุ้ยมีแฟนวะจะตอบให้
มันน่าจะดังได้แค่นี้แล้วปะน่าจะดังได้
ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้ยินอีกเหรอ
เสียงเบามากครับ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ชื่ออยู่ไหนชื่อหายเออ
แป๊บนึงนะ
เสียงนัดนี่อย่างดังอ่ะเสียงแม่เจนนี่เบามาก
เออ
<coughs>
ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลน่าจะไม่ยิน
มันก็ยังพอฟังรู้เรื่องอยู่ครับแม่เจนนี่
เอออันนี้ได้ยินไหมฮัลโหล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 ไม่ได้ยินฮัลโหลฮัลโหล
อยากเล่นมาผีอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เล่นปลูกผัก
อยากหยอกนะ
เล่นปะล่ะ
ก็พูด
เล่นได้ไม่ติดนะกรีดได้นะอยู่บ้านอ่ะอยู่บ้านกรีดได้นะไม่ติดนะถ้าเล่นอ่ะ
เล่นเล่นไหมล่ะ
เอานี่เล่นไหมเกมผี
ได้หมดครับ
ไป
อ่ะชอบ
เดี๋ยวไป ก่อน
ไปกรีดให้บ้านแตกไปเลย
เฮ้ย
ไป
ผมไปกินข้าวก่อนนะครับแม่แจนนี่
โอเคครับน้องภูมิไปเล่นแมปผีกันไหมน้องภูมิอยู่ในไลฟ์หรือเปล่า
งือ
งือเอากรีดให้บ้านแตกเออกรีดให้บ้านแตกไปเลยอยู่บ้านแล้วนี่
ไม่เจนไม่เจนเราชื่อผมเหรอทำไมผมไม่เห็นชื่อไม่เจนขึ้นเลยวะ
ลบชื่ออะไรอ่ะไม่ได้ลบมันบั๊กหรือเปล่าเห็นบอกว่าเป็นหลายคนอยู่นะว่าไม่ขึ้นว่าพี่ออนอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละแต่งตัวใหม่อ๋อ
อ่าสวัสด
ว้าว
ในนี้เสียงดังมากครับ
ในนี้เสียงดังมากครับเอาไม่พอดีสักที่หนึ่งในไลฟ์เสียงดังมากโอ้โหถ้ากรีดหูแตก
เสียงเสียงใครดังฮะเสียงใครดังดังเสียงใครดังฮะ
ไม่หมายถึงเสียงพี่เปล่าไม่มีจิ้งจอกครับไม่มีเลยครับ
มีนกฮูกเอาเออ
ในดิสแทบไม่ได้ยินเลยครับ
โอ้ไม่รู้ทำไมอ่ะแต่ในดิสจันได้ยินเสียงทุกคนชัดมากเลยนะ
พี่ไปก่อนนะ แวะมาทักทายน้องสาว
ได้เลยค่ะพี่ชัยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มากดใจให้น้องตั้งสองพันเนี่ยขอบคุณค่ะ
ไอเจนเรามาดูหลังสวนผมสิ
แก้ผ้าอีกแล้ว
ดูอาบัตบักอีกแล้วเว้ย
แก้ผ้าอีกแล้ว
มันบักอีกแล้วพี่เรามาดูหลังสวนผมสิพี่
ไหนไหนไหน
เนี่ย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 ต้นไม้เนี่ยเนี่ยพี่ต้นไม้ใส่ไร่ก็เดิมอ่ะพี่เนี่ยต้นไม้
พี่ไม่ได้เข้าเลยไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้ใส่ไร่ก็เดิมอ่ะพี่
ไอ้ต้น
เสียงพี่นัทโคตร
เสียงพี่นัทโคตรดังใช่ไหมเออพี่ว่าเสียงในไลฟ์อะดังอยู่
กลัวคนดูไม่ได้ยินไงก็เลยพูดดัง
เสียงพี่นัทโคตร โคตรอะไรดี
นมเปรี้ยว
โคตรนมเปรี้ยว <laughs> คืออะไร เสียงพี่นัทโคตรนมเปรี้ยวคืออะไร
ๆ
ไปเรื่อยอะเราอะ
อืม คืออะไรช่วยอธิบายหน่อย
โคตรนมเปรี้ยวอะตลก
ยอ รับแอดบอกครับ
เราแอดโดเนทค่ะ
โคตรดัง
แม่แจนรู้ไหมนั่นคือผมมีเท่าไหร่แม่แจน
เท่าไหร่
พัน
<laughs> โอนมาเลยโอนมาโอนมา พร้อมเพย์พร้อมเพย์ <laughs> เร็วไหม เออ
ขอขอขอได้อีกอันขอได้อีกอันขอเออขอขออีกอัน ที่ผมอยู่เนี่ย
ลาว
ลาวลาวอะไร หนึ่งพันลาวเหรอ
มือ
เงินลาวมันอะไรอะน้องนัด
ฮะ
เงินลาวมันเขาเรียกอะไรอะเงินลาว
กีบเงินกีบ
กีบ พันกีบนี้เท่ากับกี่บาทไทยอะ อุ้ยอนาจารอะปิดไว้ บังไว้ บังไว้ โป๊ะ บังไว้ ที่นี่เขาโป๊ะครับ ไหนอะแมปผีเธออะ
เอ้า จะเล่นกันสิ
ยูนิคอร์นขออนุญาตวิ่งผ่านกอบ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 
กบกบ
คนดูคนดู
กอบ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 
คนดูฟัง ฟังนะคนดู ส่งหมูเด้งส่งส่งหมูเด้งพูด พูด
แล้วยังติดหมูเด้งปออยู่สองตัวเนี่ย ยังไม่ได้พูดเลยวันนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า พี่เดี๋ยวไปเข้ารหัสลองแป๊บพี่
โอเคครับ บาวนี่
เอว
เอาจริงดิ ต้นทานตะวันขายแพงกว่า ลบสามมิลเลยนะเนี่ย ของปอสองตัววันนั้นก็ยังไม่ได้พูด เดี๋ยวเริ่ม
แจนในเสาไหม
เริ่มยี่สิบ เริ่มยี่สิบแล้วกัน
มีผีอะไรบ้างวะ
อะไร ไม่เคยได้หรอกต้นทานตะวงทานตะวัน
โถไม่มีตัง
โหไม่มีตังค์ <laughs> ทำไม
ผมมีเจ็บเปล่าวะ
จะแกล้งจะแกล้งพี่กันหรือไง แต่ละคน แต่ละคน อะไร
ตอนนี้ผมโคตรเจ็บคอ
เป็นไรโควิดปะเนี่ย
เอาให้ได้ทานตะวันครับ
เอาให้ได้ทานตะวันครับ ยากอะสิ ไม่ได้สักทีเนี่ย
เย่ผมได้เย่ อ่ะพี่มีละพี่ละพี่มีละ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 
คืออะไร
มีแล้วมีแล้ว
คืออะไร อยู่ๆก็มีแล้ว
อยากส่งหมูแดง
ไปหาแป๊บ
อยากส่งหมูแดง
ตุ่มเป็นไงบ้างครับ แม่แจนนี่
หมูหมูแดงหมูแดงมันยังไงอ่ะ
เอ่อหายแล้วครับ หายแล้วตอนนี้มีแต่แผลดำๆ น่าเกลียดอะ <laughs> เหมือนแผลคนเป็นอีสุกอีใสอะ แผลน่าเกลียดมากเลยอะ
พี่พี่พี่ผมมีเรื่องผมมีเรื่องเออเรื่อง
หมอให้ลดน้ำหนักตั้งห้าโล
พี่
กินแซ่บขนาดนี้จะเอาเวลาไหนไปลด
หมูเด้ง
หมูเด้ง ร้อยยี่สิบนะ อีกนาทีหนึ่งเดี๋ยวหมูเด้งละ สามสิบนาที โอ้โห หมูเด้ง
เออแม่แจน
ไหน โอ้ยพี่จะทำรั้วต้นไม้อะมันปลูกไม่ได้ทำไง
แม่แจนนี่ฝนตกไหมครับ
ไม่ตกครับ ไม่ตกเลยครับ เอ้าเก็บแล้วเก็บเลยเหรอ เอ้าหนูไม่น่าเก็บเลย เอ้า โอ้ยหนาวแล้ว มาขุดตายครึ่งชั่วโมงขุดตายครึ่งชั่วโมง
แม่แจน
หมูแดง ค่ะว่าไงคะอ่านี่ต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ต้นไม้เอ่อป้อนอาหารก่อนป้อนอาหาร
แม่แจนเดอะมิมิกอัปเดตอะแม่แจน
เกมอะไรอ่ะ
เดอะมิมิกอัปเดต
โดเนทขั้นต่ำกี่บูทหรอครับ
สิบบูทครับสิบบูทสิบบูทครับสิบบูทสิบบูท
เอา
เอา
น้ำดังไว้
เอาอะไร
แม่แจนผมมีเรื่องเสียใจมาบอกแม่แจน
ว่า
ไม่มีอะไร
โอ้ ใส่เสื้อซ้ำแล้วเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อเสื้อ ใส่เสื้อซ้ำแล้วเห็นไหม
แม่แจนจะเข้ามากี่โมงแม่แจน
อ๋อโอเค เดี๋ยวออกไปเลย